ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นิชาพามาชมหลังที่สองนะคะ หลังที่สองนี่จะเป็นเสาจะเป็นประดู่นะคะ ประดู่ทั้งหมด อยู่ที่10 กว่าต้นนะคะ นี่ก็เนี่ยนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่คือประดู่นะคะ ประดู่นอกนั้นก็จะเป็นไม้แดงเดี๋ยวนิชา เช็คให้นะคะ ว่ามีประดู่กี่ต้นแดงกี่ต้นนะคะ แล้วก็จะมีสักนะคะ มีสักอยู่4 ต้นนะคะต้นเล็กๆประมาณ โต50เนี่ยนะคะ แต่ประดู่นี่โต อยู่ที่190 180นะคะ175ประมาณนี้นะคะนี่นะคะ โตมากเลยนะคะนี่ นี่โต นะคะล็อกนี้จะเป็นประดู่ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะโตๆสวยๆเลยนะคะนี่นะคะ ประดู่ นะคะ3ล็อกนี้จะเป็นประดู่นะคะอันนี้ก็ประดู่นะคะ ประดู่นะคะ ไม้เครื่องก็จะเป็นสักมีปนนะคะ ไม้เครื่องสักแล้วก็ ดูแดงนะคะ อันนี้เสาต้นเล็กๆนะคะ พวกนี้จะเป็นไม้แดงนะคะ ต้นเล็ก120 100นะคะ แล้วก็จะมีเสามุกตัวนี้ เสามุกตัวนี้ประดู่นะคะ ยาว6 เมตรนะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะนี่ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ นิชาเน้นเสานะคะ <laughs> เน้นขายเสานะคะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนิชา เช็คราคาให้นะคะ